โอกาสทองของนักลงทุนที่ดินแปลงสวยวิวเขาใจกลางเมืองชัยนาท ขายที่ดินเปล่า เนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน สิบ ตารางวา ราคาประเมินจากสำนักงานที่ดิน เก้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ที่ดินตั้งอยู่ในทำเลทองของอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ที่ดินแปลงนี้โดดเด่นด้วยทัศนียภาพวิวเขาที่หาได้ยากยิ่งในเขตเมือง ทำเลศักยภาพและรูปแปลงที่ลงตัว รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม หน้ากว้างติดถนนกว่า สี่สิบเจ็ด เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร ทำให้ง่ายต่อการพัฒนา การคมนาคมสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่น โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรและโรงพยาบาลรวมแพทย์ ใกล้สถานศึกษาและศาลากลางจังหวัด ใกล้สวนนกชัยนาทแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั้งแมคโคร โลตัส และไทยวัสดุ ที่ดินแปลงนี้ถือเป็นทำเลทองที่เหมาะสำหรับโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการบ้านจัดสรร บ้านพักอาศัยส่วนตัว หรือรีสอร์ทหรู เนื่องจากรูปแปลงสวยและทำเลใจกลางเมืองเช่นนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายรวม สิบสอง ล้านบาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง ราคาต่อรองได้ สนใจซื้อหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องซื้อขายบ้านและที่ดินทุกประเภทครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจและช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ